ที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ทิวทัศน์นะคะ วิวที่บ้านพะเนียดนะคะตำบลพะเนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะ จะให้ชมวิวเฉยๆนะคะ คงจะธรรมดาเกินไปนะคะ วันนี้นำความรู้จากการอ่านหนังสือธรรมะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ อันนี้เน้นนะคะว่าเป็นการอ่านนะคะ จากหนังสือพื้นฐานชีวิตนะคะ ของวัดอัมพวันนะคะ บางช่วงบางตอนนะคะ มีความว่าการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน คือการอัญเชิญเอาสติที่ถูกทอดทิ้งในความต่ำต้อย เข้ามานั่งบัลลังก์ของชีวิต และเมื่อสติขึ้นสู่บัลลังก์ของชีวิตแล้ว ใจก็จะคลานเข้ามาหมอบถวายบังคม อยู่เบื้องหน้าของสติ นี่คือบทความบางช่วงบางตอนของหนังสือธรรมะของวัดอัมพวันนำข้อความจากการอ่านมาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้รับฟังค่ะ สาธุค่ะ